สวัสดีครับผู้ชมทางบ้านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมานะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับวันนี้นะครับผู้ชมทางบ้านครับบางท่านอาจจะมาเปิดมาเจอรายการเราใหม่ๆนะครับอาจจะยังไม่ทราบว่ารายการเราทำเกี่ยวกับอะไรนะครับรายการเรานะครับเป็นรายการที่รวบรวมเอาความรู้ในเรื่องราวของการชะลอวัยนะครับลดภาวะการอักเสบของเซลล์จากภายในสู่ภายนอกนะครับทำให้เรามีร่างกายที่สมบูรณ์อย่างสูงสุดนะครับรวมถึงนะครับเรามีเรื่องราวของศาสตร์แห่งการชะลอวัยตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกส่วนภายนอกเนี่ยจะเป็นเรื่องการนำนวัตกรรมต่างๆนะครับเรื่องของความสวยความงามนะครับเราจะร่วมพูดคุยในรายการว่ามีอะไรกับเทรนด์ใหม่ๆบ้างนะครับกับการดูแลยื้อยุดฉุดกระชากนะครับทำให้เราดูหล่อดูสวยแล้วก็ชะลอวัยนะครับได้หลายๆปีเลยครับและสิ่งที่สำคัญนะครับกลับมาย้อนในเรื่องราวของการชะลอวัยนะครับมีบทบาทสาระสำคัญมากนะครับกับตอนนี้เพราะว่าใครหลายคนครับก็ให้ความสนใจตระหนักถึงการดูแลสุขภาพอยากให้เรามีร่างกายที่สมบูรณ์นะครับอยากดูสวยอยากดูหล่ออยากให้พูดภาษาตรงๆครับแก่ช้าชะลอความชราพลาดไม่ได้ครับก็ต้องติดตามรายการเราเพราะเราจะนำเสนอศาสตร์ตรงนี้เนี่ยนะครับอย่างถูกต้องและถูกวิธีโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคณาจารย์ที่สุดยอดนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐครับขอต้อนรับพี่หมอมาศครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหพี่ช่วงนี้รู้สึกคิวทองนะ
อืม
งานเยอะ
ใช่ งานเยอะมาก
บินเยอะมากนะครับแล้วก็งานเรียกว่างานมหาลัยก็ค่อนข้างเยอะด้วย
ใช่ ทั้งงานราษฎร์และงานหลวง
นักศึกษากำลังเข้ามาก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหม
ถูกต้อง
ตอนช่วงนี้เห็นพี่หมอมาศเปิดรับนักศึกษาปริญญาโท
ใช่
ทางด้านของแพทย์
ใช่
วิทยาศาสตร์สมัครเยอะมากนะ
ถูกต้อง ก็ทยอยมาเรื่อยๆ
ฮะแล้วจะเปิดเทอมเมื่อไหร่ครับ
เดือนสิงหาคม
สิงหาคมนี้
ใครที่สนใจก็
วันนี้ก็เลยต้องดึงเวลาพี่หมอมาศมานิดนึง
ติดต่อได้
นะมาร่วมพูดคุยนิดนึงเพราะว่าก่อนจะไปเล่าเรื่องนั้นเนี่ยต้องมาคุยกันเรื่องราวหนึ่งที่ส่งผลฮอร์โมนเนี่ยเห็นบอกว่าบทบาทค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะต่ออิทธิพลที่ส่งให้ผู้หญิงหลายท่านเนี่ยเขาเรียกว่ามี moment ที่แตกต่างกันไปวาระที่แตกต่าง
อืม อ่า
วันนี้เราก็เลยจะสอบถามพี่หมอมาศว่าฮอร์โมนตัวไหนบ้างนะครับที่ผู้หญิงก็ควรจะต้องดู
อืม
นะครับแล้วก็ตระหนักแล้วก็อาจจะเข้าปรึกษาแพทย์นะครับเพื่อดูแลและ
อืม
control ให้มันปกติมากขึ้น
นะวันนี้เราจั่วหัวกันด้วยเรื่องของภาวะ estrogen dominance หรือภาวะเอสโตรเจนเกินนะครับพอชื่อนี้ขึ้นมาปุ๊บหลายคนก็คงจะคิดว่าเป็นเรื่องของสตรีเอาละนะครับอย่าเพิ่ง คิดพลาดไปนะครับเพราะว่าภาวะนี้เกิดขึ้นได้ทั้งในผู้ชายด้วยเช่นเดียวกันนะครับหลายๆคนคงจะรู้จักภาวะนี้นะครับ
อ้าว
estrogen dominance เนี่ยนะครับภาวะ estrogen dominance นะครับนะ ไม่หลายๆคนอาจจะรู้จักฮอร์โมนตัวนี้คือเอสโตรเจนแต่หลายๆคนไม่รู้จักคำว่า
ครับ
estrogen dominance คือภาวะเอสโตรเจนเกินนะ
อืม
คือคนส่วนใหญ่จะรู้จักว่าเอสโตรเจนคือฮอร์โมนเพศหญิง
ครับ
นะ แล้วก็คิดว่ามีเฉพาะในสตรี แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเจ้าฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมีทั้งในผู้ชายและมีทั้งในผู้หญิง
อืม อืม
เพียงแต่ว่าสัดส่วนของเอสโตรเจนในผู้หญิงนั้นสูงกว่าผู้ชายหลายเท่า
ครับ
แล้วก็เช่นเดียวกันนะครับในผู้ชายเนี่ยไม่ใช่มีเฉพาะฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนอย่างเดียวเท่านั้น ในผู้หญิงก็มีฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วย แต่ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนในผู้หญิงเนี่ยมีน้อยกว่าผู้ชายหลายเท่าเอาง่ายๆนะ
ครับ
ก็คือว่าในผู้หญิงเนี่ยเอสโตรเจนจะเด่นกว่าผู้ชาย และในผู้ชายเทสโทสเตอโรนก็จะเด่นกว่าผู้หญิงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ก็เลยคิดว่า ผู้หญิงมีเฉพาะเอสโตรเจนและผู้ชายมีเฉพาะเทสโทสเตอโรน ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะทั้งผู้ชายและผู้หญิงมีเอสโตรเจนทั้งนั้นเพียงแต่ผู้หญิงจะมีปริมาณมากกว่าผู้ชาย
อืม
แต่ในปริมาณที่มีมากหรือมีน้อยก็ตาม ก็อาจจะเกิดภาวะที่เราเรียกว่าเอสโตรเจนเกิน หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า estrogen dominance คือมันเด่นเกินไปนะถ้าเปรียบเทียบเนี่ยเราก็
ครับ อืม
คงจะบอกได้ว่า ในสมดุลของฮอร์โมนของร่างกายเนี่ยนะครับฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันจะ สมดุลกับฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน
ครับ
ถ้าเรียกเป็นรัฐบาลก็คงจะเรียกว่ามีฝ่ายเสนอกับมีฝ่ายค้าน
เออ
เอาง่ายๆ ซึ่งถ้าฝ่ายเสนอมีเยอะมากและฝ่ายค้านมีน้อยๆ
อันนี้แย่แล้ว
ก็รัฐบาลนี้ก็จะเด่นมากเลยทำอะไรก็จะไม่มีใครค้าน
งบหลุด
อย่างนี้เป็นต้น นะครับในขณะที่ถ้าฝ่ายเสนอมันมีน้อยๆ แล้วฝ่ายค้านมันเยอะๆ
อันนี้ไม่
ก็จะทำอะไรก็ไม่ออกโดนค้านโดนก็ตั้งเป็นรัฐบาลไม่ได้พูดง่ายๆนะเพราะฉะนั้นภาวะนี้ก็จะกลายเป็นว่าเป็นภาวะที่ฮอร์โมนลดความสมดุลลงนะเช่นเดียวกันเอสโตรเจนในผู้หญิงนี่นะครับจะมีสมดุล
อืม
balance กับโปรเจสเตอโรนด้วยเช่นเดียวกันและในผู้ชายก็มีเอสโตรเจน balance กับโปรเจสเตอโรนด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าตรงปริมาณตรงนี้มันเกิดผิดสมดุลไปจะทำให้เอสโตรเจนนั้นมันเด่น นี่คือภาวะที่เราเรียกว่า estrogen dominance หรือภาวะเอสโตรเจนเกินฮอร์โมนเอสโตรเจนในผู้หญิงหรือในผู้ชายมีบทบาทอะไรบ้างนะครับนะฮอร์โมนเอสโตรเจนมีบทบาทเด่นๆ
อืม
คือทำให้ มีรูปร่างลักษณะเป็นผู้หญิง ไม่ได้หมายถึงจิตใจนะเพราะไม่ใช่หมายความว่าผู้ชายที่มีเอสโตรเจนเด่นจะกลายเป็น
อา อืม
เพศที่ 3 เป็นตุ๊ดเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นอะไรอย่างนี้
อา ไม่ใช่นะไม่เกี่ยว
ไม่ใช่ไม่ใช่ฮอร์โมนคือฮอร์โมนไม่ได้มีผลไม่ได้มีผลต่อความรู้สึกนึกคิดจิตใจนะแต่ว่ามีผลทางสรีระทางกายภาพเนี่ยมากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเอสโตรเจนจะทำให้เกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงวัยแรกสาววัยเริ่มมีประจำเดือนนั่นคือเกิดอิทธิพลของเอสโตรเจน ซึ่งจะมีลักษณะของมีเต้านมนะ
อืม
มีสะโพกนะมีการสะสมของไขมันตามตัว
อืม
มีผิวพรรณมีน้ำมีนวลอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออิทธิพลของเอสโตรเจน
อืม
ดังนั้น ถ้าเอสโตรเจนมันเยอะเกินไป ลักษณะแบบนี้ก็จะชัดเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราเห็นฝรั่งเนี่ยฝรั่งเมืองนอกเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เลย
เออ สะโพกใหญ่ฮะ
พูดภาษาไทย
หน้าอก
นมใหญ่
เออ
ตูดใหญ่มานั่งทีเนี่ยเก้าอี้ตัวเดียวเอาไม่อยู่
เออ เออ
นะต้องนั่ง2ตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้น นี่คือลักษณะที่เราจะรู้เลยว่านี่คือลักษณะของเอสโตรเจนที่เด่น
ครับ
เพราะว่าเอสโตรเจนที่เด่นส่งผลอะไรอีก ก็คือว่าในช่วงรอบประจำเดือนของผู้หญิงเนี่ยนะ
อืม
จะต้องมีฮอร์โมนเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรน โดยเอสโตรเจนจะมีทั้งเดือนโปรเจส สเตอโรนเนี่ย
อืม
จะมีในครึ่งเดือนหลังก่อนมีประจำเดือน ดังนั้นถ้าเอสโตรเจนมันเด่นเกินไปโปรเจสเตอโรนมันจะลดลงนะครับดูเหมือนโปรเจสเตอโรนไม่เพียงพอเนี่ย
อืม
ก็จะเกิดอาการผิดปกติก่อนมีประจำเดือนนะ
เออ
อาการเหล่านั้นก็คือเต้านมตึงคัดเต้านมใหญ่หงุดหงิดงุ่นง่านนอนไม่ค่อยหลับปวดท้องน้อยปวดประจำเดือนนี่ก็คือลักษณะของเอสโตรเจนเด่น
ครับ
แล้วเอสโตรเจนเนี่ยทำให้นอนไม่หลับฟุ้งซ่านก็ อารวาสอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะเรียกได้ว่านั่นคือภาวะที่น่าจะสงสัยว่าโปรเจสเตอโรนไม่พอหรือเอสโตรเจนมันเด่นเกินไปลักษณะของผู้หญิงพวกนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ
อืม ครับ
ภาวะแบบนี้เนี่ยส่งผลอะไรบ้างนะครับส่งผลให้อ้วนง่ายมากขึ้นเราเห็นไหมผู้หญิงที่เอสโตรเจนเด่นจะอ้วนดังนั้นเราพบว่าผู้หญิงหลายคนเนี่ยอ้วนจากเอสโตรเจน
เออเห็น อืม
นะอ้วนจากเอสโตรเจนซึ่งเราพบว่านะเจ้าตัวไขมันเนี่ยนะตัวไขมันเองเนี่ยนะเอสโตรเจนไม่ได้สร้างมาจากรังไข่อย่างเดียวเท่านั้นนะสร้างมาจากไขมันด้วยดังนั้นไขมันที่มากขึ้นก็สร้างเอสโตรเจนมากขึ้นเอสโตรเจนที่มากขึ้นก็ทำให้อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นก็มีไขมันมากขึ้นไขมันมากขึ้นก็เอสโตรเจนมากขึ้นผู้หญิงเหล่านี้จึงอ้วน unlimited
อืม Edition เลยนะไม่ใช่ธรรมดา
<laughs> คือ ไม่มีจุดสิ้นสุดคืออ้วนไปเรื่อยๆเพราะว่าไขมันสร้างเอสโตรเจนขึ้นมาได้อีก
เอ๊ะแต่พูดถึงว่าเมื่อกี้มีที่จับตรงไขมันก็ดีเนาะ
อันนี้เป็น
เดี๋ยวหาไว้
เครื่องมือวัดตรวจ
เออ
เขาเรียกว่าแคลิเปอร์นะไว้สำหรับวัดความหนาของชั้นไขมันนะอันนี้ก็เป็นลักษณะอันหนึ่งที่เรามักจะเจอบ่อยๆสาเหตุที่ทำให้เอสโตรเจนเด่นในผู้หญิงมีอะไรบ้างนะ
Caliper เออ
ตอนนี้เราพูดถึงผู้หญิงก่อนเพราะเอสโตรเจนมันมีเยอะในผู้หญิงเดี๋ยวจะพูดถึงเอสโตรเจนในผู้ชาย
อา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดีๆนะอาการไม่ต่างอะไรกับผู้หญิงเลยนะ
อะฮะ
ผู้หญิงอายุ 30 ปีขึ้นไปมีโอกาสที่เอสโตรเจนจะเด่นได้สูงเพราะว่าการทำงานของรังไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะทำให้ไข่ตกได้ไม่ค่อยดีโปรเจสเตอโรนก็จะลดน้อยลงไปเองนะพวกนี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นอีกเอสโตรเจนที่เยอะมากๆจะทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกมันหนาตัวมากๆส่งผลให้เลือดประจำเดือนออกเยอะมากในแต่ละรอบเดือนนี่คืออาการหนึ่งที่น่าจะบ่งบอกได้ว่า
ครับ อืม อืม อืม
มีเอสโตรเจนเด่นมีอาการผิดปกติก่อนมีเมนเยอะๆอะไรอย่างนี้นะ
อย่างงี้อาจจะต้องปวดท้องเนาะ
อ้วนขึ้นมีไขมันหน้าท้องปวดท้องก่อนมีประจำเดือนอะไรอย่างนี้นะครับนะในผู้ชายเมื่อเอสโตรเจนมันเด่น
อืม ครับ อืม อืม
เอสโตรเจนเด่นได้ยังไง เอสโตรเจนมีหน้าที่อะไรที่สำคัญในผู้ชายรู้ไหม นะมีหน้าที่ก็คือเรื่องการทำงานของสมอง
เออ
เพราะฉะนั้นแล้วอย่าคิดว่าเอสโตรเจนไม่มีบทบาทบางคนบอกอุ้ยฉันจะทำให้เอสโตรเจนมันหายไปจากฉันอยากมี
เออ
ฮอร์โมนผู้ชาย 100% เลยได้ไหม
เออ
ได้ก็จะเป็นผู้ชายโง่ๆ
แต่ว่าถ้าอยากจะมีเอสโตรเจนต้องออกกำลังกายไหมเนี่ยจะได้มีหน้าอก
<laughs> เขาไม่มีเอสโตรเจน
ไม่เกี่ยวนะ
ไม่ใช่ การที่นมโตเนี่ยมี2อย่าง1นมโตจากไขมันและ2นมโต3 2นมโตจากกล้ามเนื้อ
อ๋อ
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่นมโตมักจะเป็นไขมันไม่ใช่กล้ามเนื้อหรอกนะเพราะกล้ามเนื้อมันสร้างยากถูกไหม
อะฮะ ครับ
แล้วพวกนี้ก็มักจะไม่มีไขมันตามตัวมีแต่กล้ามเนื้ออย่างเดียว
เวลาอยากให้โตส่วนอื่นไม่โตนะมาโตหน้าอก
ใช่เพราะฉะนั้นเวลาเอสโตรเจนเด่นในผู้ชายสิ่งที่เกิดขึ้นคือนมจะหน้าอกจะใหญ่ขึ้น
อืม
นะผู้ชายบางคนถอดเสื้อกล้ามออกมาถ้าตัดคอตัดท้องเนี่ยดูไม่ออกเลยนะนึกว่าเป็นผู้หญิงเลยนะ
อืม อืม
นึกว่าเป็นแบบว่าเป็นนมสาวเลยนะครับนะลักษณะคล้ายกันเลยนะครับ
ครับ
แล้วอ้วนและมีพุงมากขึ้น
อะฮะ
ปัจจัยที่ส่งเสริมก็คืออายุ 40 ปีขึ้นไปผู้ชาย 40 ปีขึ้นไปสังเกตไหมว่า พุงใหญ่ขึ้นนะนั่นก็คือการสะสมของเอสโตรเจนเช่นเดียวกันแล้วก็มีวัฏจักรวงจรอุบาทเมื่อกี้อีก
อืม อืม
ก็คือไขมันที่มากขึ้นก็ทำให้สร้างเอสโตรเจนมากขึ้นเพราะผู้ชายที่มีไขมันเยอะจะมีเอสโตรเจนในตัวเยอะ
อืม
แล้ววันนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะ ผู้ชายพวกนี้เนี่ยผิวพรรณจะเนียนข้อดีนะผิวใครอยากผิวเนียนละเอียดนะก็
อืม
ผู้ชายบางคนก็กินยาคุมไงเพื่อให้ผิวเนียนกริบแบบผู้หญิงเลยเนี่ยนี่เกิดจากเอสโตรเจนด้วยเช่นกัน
อืม อืม อืม
พวกนี้จะไม่ค่อยมีขนตามตัวเท่าไหร่ขนจะร่วงหมดเพราะฮอร์โมนเพศชายมันจะลดมันจะทำมันไม่ได้ มัน balance คือฮอร์โมนเพศชายที่มีเนี่ยมัน balance กับเอสโตรเจนไม่ได้ทำให้ดูเหมือนเทสโทสเตอโรนมันไม่เพียงพอ
อืม อืม
ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือก็จะมีอาการ เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นผลตามมาอ้วนขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะพุงก็จะใหญ่นะเนี่ยนมโตอย่างเงี้ยนะแล้วพวกนี้เนี่ยนะครับ
อืม
พฤติกรรมของปัจจัยเสี่ยงของการเกิดพวกนี้เกิดจากอะไร สิ่งที่สำคัญอันหนึ่งของผู้ชายนี่นะคือเหล้าเบียร์ แอลกอฮอล์นะพวกนี้เนี่ยจะทำให้มีไขมันมากขึ้นแล้วก็ไปกด
แอลกอฮอล์
การสร้างฮอร์โมนแล้วไปกระตุ้นให้ฮอร์โมนเพศชายเทสโทสเตอโรนเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนเพศหญิงแล้วก็ทำให้อ้วน unlimited อีกเช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะต้องลดพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เบียร์อะไรเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะ
อา น้ำอัดลมเกี่ยวด้วยไหม
น้ำอัดลมน้ำเครื่องดื่มของหวานอะไรพวกนี้อยู่แล้วนะครับนะปัจจัยที่ส่งเสริมให้อีกก็คือความเจริญในยุคอุตสาหกรรมนะ
อา อา อืม
พลาสติกนะน้ำ ขวดพลาสติกเนี่ยก็จะมีสารนะปิโตรเคมีอันหนึ่งซึ่งมันปนเปื้อนเข้ามาในน้ำพลาสติกเคยได้ยินใช่ไหมนะหรือภาชนะใส่อาหารพลาสติกหรือหีบห่ออะไรที่บรรจุพลาสติกทั้งหลายพลาสติกพวกนี้จะกระตุ้นเอสโตรเจนในร่างกายได้นะ
อืม อะฮะ อือฮึ
เปรียบเหมือนเป็นฮอร์โมนเอสโตรเจนเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเจริญในอุตสาหกรรมอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะเอสโตรเจนเกินเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะ
ครับ อืม
บางทีเนี่ยเอาง่ายๆอาหารเช้าก็ไปเข้าไมโครเวฟไปเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราเข้าไมโครเวฟด้วยพลาสติกทั้งอันเนี่ยอันนั้นก็พลาสติกก็จะติดมากับอาหารแล้วเราก็บริโภคเข้าไปพลาสติกเหล่านี้มีสารบางอย่างที่กระตุ้นเอสโตรเจนในร่างกายได้ยาฆ่าแมลงยาปราบศัตรูพืชอุตสาหกรรมอาหารพืชผักผลไม้ในทั้งหลายก็เต็มไปด้วยสารเคมีเหล่านี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม อืม ครับ อืม ครับ
มลพิษมลภาวะทินเนอร์ อะไร สารระเหย อะไรทั้งหลายเนี่ยพวกนี้เนี่ย
โรงงานอุตสาหกรรมอะไรทั้งหมดเลยนะเนี่ย
บางอย่าง ก็เป็นตัวที่เราเรียกว่าเป็น xeno เขาเรียก xenoestrogen นะพวกนี้กระตุ้นไม่ใช่ว่าจะทำให้ลดอาการขาดเอสโตรเจนนะบางครั้งมันไม่ได้ชดเชยเอสโตรเจนได้นะครับนะแต่ว่ามันกระตุ้นให้ร่างกายเกิดมะเร็งจากเอสโตรเจนได้นะครับเพราะในผู้หญิงพวกนี้ต้องระวังสิ่งเหล่านี้มากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงที่มีลักษณะเอสโตรเจนเกินอยู่แล้วเราก็ต้องพยายามหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้เพราะยิ่งซ้ำเติมให้มากขึ้น
อืม อืม ครับ อืมคือมันมีโอกาสจะสร้างให้มันมากขึ้น
เอาล่ะ เชื่อไหมว่า
เออ
คนหลายคนฟังเสร็จปุ๊บตายละ ฉันสงสัยฉันเอสโตรเจนเกิน
จะทำยังไงดี
จะทำยังไงดี พักเบรกสักครู่
อยากลดน่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าจะเล่าให้ฟัง
งั้นเดี๋ยวมาพบกันช่วงหน้าครับ เพราะเราจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ กับเรื่องราวการลดเอสโตรเจนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายใช่ไหม
ถูกต้อง
นะครับ เพราะว่าถ้ามันเกินมากอย่างที่พี่หมอเล่าไปเนี่ยมันน่ากลัวนะ แล้วใครก็ไม่อยากเป็นด้วย งั้นช่วงหน้าพลาดไปแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันกับ Anti Aging by หมอมาศครับ